ข้อมูลที่น่าสนใจของหลุมดำมวลยิ่งยวด โทนันซิทาล่า หรือ TON 618 มันเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวิทยุคล้ายดวงดาว หรือ quasistellar radio source แต่เนื่องจากในตอนนั้น ควอซ่า มันยังไม่เป็นที่รู้จักในวงการดาราศาสตร์จนถึงปี 1963 ซึ่งนั่นทำให้นักดาราศาสตร์ไม่สามารถทราบถึงลักษณะปรากฏที่แท้จริงของหลุมดำ TON 618 ในตอนที่มีการตรวจพบมันได้ครั้งแรก โดยหลุมดำ TON 618 มันอยู่ห่างจากระนาบของกาแล็กซีทางช้างเผือกเรา ซึ่งในตอนแรกนักดาราศาสตร์สังเกตเห็นเป็นดาวฤกษ์ที่มีสีน้ำเงินจางๆ โดยวัตถุส่วนมากที่มีการค้นพบในลักษณะนี้ พวกมันจะเป็นดาวแคระขาว White Dwarf Star เสียเป็นส่วนมาก ย้อนหลังกลับไป 6 ปีก่อนหน้าที่ นักดาราศาสตร์จะทราบถึงลักษณะปรากฏที่แท้จริงของควอซ่า คือในช่วงปี 1957 นักดาราศาสตร์ชาวเม็กซิโก ได้ทำการถ่ายภาพของหลุมดำ TON 618 ด้วยกล้องโทรทัศน์ชมิดเทเลสโคป ที่เป็นของหอดูดาว โทนันซิตาล่า ในประเทศเม็กซิโก โดยภาพของหลุมดำ TON 618 ที่ถ่ายได้ มีลักษณะปรากฏของแสงมีสีที่ออกไปในทางเฉดสีม่วง และหลังจากที่วงการดาราศาสตร์สามารถทราบถึงการมีอยู่ของควอซ่า หรือ quasistellar radio source ได้แล้ว ซึ่งในช่วงปี 1970 การสำรวจทางวิทยุที่เมืองโบโลญญาในประเทศอิตาลี ก็ได้มีการค้นพบคลื่นวิทยุที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากหลุมดำ TON 618 ซึ่งเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าหลุมดำ TON 618 มันเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นวิทยุคล้ายดวงดาว หรือควอซ่า นั่นเอง โดยนักดาราศาสตร์เชื่อว่า หลุมดำ TON 618 มันจะต้องเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black hole ที่อยู่ตรงจุดพิกัดบริเวณใจกลางของกาแล็กซีที่มันอาศัยอยู่ โดยที่มันได้มีการกลืนกินสสารและแก๊สร้อนในปริมาณที่มหาศาล ปลดปล่อยลำก๊าซที่สว่างเจิดจ้าออกมาจากทิศทางทั้งบนและล่างของระนาบจานรวมมวล Accretion Disk ซึ่งมีค่าความส่องสว่างที่มากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 140 ล้านล้านเท่า ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเทหวัตถุที่สว่างไสวที่สุดในเอกภพ และยังเป็นหลุมดำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง เท่าที่นักดาราศาสตร์ได้เคยตรวจพบมา แต่แสงสว่างจากลำก๊าซนั้นถูกบดบังโดยแสงสว่างที่มาจากกาแล็กซีที่ล่องลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น จึงทำให้เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับนักดาราศาสตร์ในการที่จะทำการสังเกตหรือทำการศึกษาข้อมูลของมัน โดยหลุมดำ TON 618 มันอยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ 18,200 ล้านปีแสง ตรงพิกัดบริเวณที่ใกล้กับขอบของกลุ่มดาวสุนัขล่าสัตว์ คาเนส เวนาทิซี และมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 66,000 ล้านเท่า ซึ่งมีมวลมากกว่าหลุมดำ ซาจิทาเรียสเอสตา ที่อยู่ตรงใจกลางของกาแล็กซีทางช้างเผือกเราถึง 15,300 เท่า โดยหลุมดำ TON 618 มันเคลื่อนที่ไปในห้วงอวกาศด้วยความเร็วที่สูงถึง 1,500 กิโลเมตรต่อวินาที และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างใหญ่ถึง 390,000 ล้านกิโลเมตร นักดาราศาสตร์ได้มีการตรวจพบการส่ายไปมาของกระแสลำเจ็ทพลาสมาอนุภาคพลังงานสูงที่ถูกส่งออกมาจากนิวเคลียสดาราจักรกัมมันต์บริเวณรอบๆหลุมดำที่อยู่ตรงใจกลางของกาแล็กซีเมซิเยอร์ 87 NGC 4486 ซึ่งเป็น Active Galactic Nucleus โดยสสารจำนวนมากที่ถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำมวลยิ่งยวด ดึงดูด และหมุนวนไปรอบๆจานรวมมวล Accretion Disk ซึ่งในขณะที่สสารจำนวนมากถูกดูดข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ Event Horizon ตกลงสู่หลุมดำเบื้องล่าง แต่ก็มีสสารบางส่วนที่ถูกดีดกระเด็นออกไปทางขั้วบน และขั้วล่างของจานรวมมวล Accretion Disk จนเกิดเป็นกระแสลำเจ็ทพลาสมาอนุภาคพลังงานสูง ซึ่งถือเป็นหลักฐานอย่างแรกที่อาจบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ที่อยู่ตรงใจกลางของ Active Galactic Nucleus Messier 87 ที่กำลังมีการหมุนในลักษณะส่ายไป ส่ายมา ตามกระแสลำเจ็ทอนุภาคพลังงานสูงที่พุ่งตรงส่งออกไปในห้วงอวกาศ ทอดตัวยาวไกลออกไปถึง 5,000 ปีแสง ด้วยความเร็วที่เข้าใกล้กับความเร็วของแสง โดยหลุมดำที่อยู่ตรงใจกลางกาแล็กซี M87 มันเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 6,500 ล้านเท่า อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ 55 ล้านปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวเวอร์โก หรือกลุ่มดาวหญิงสาว ด้วยการส่ายไปมาของกระแสลำเจ็ตอนุภาคพลังงานสูงนี้ทำให้นักดาราศาสตร์ทราบถึงลักษณะการเปลี่ยนทิศทางของกระแสลำเจ็ตจะอยู่ที่ประมาณ 10 องศา โดยหมุนวนครบหนึ่งรอบใช้เวลานานถึง 11 ปี ซึ่งอาศัยการสังเกตได้จากการส่ายไปมาของกาลอวกาศตรงบริเวณพื้นที่รอบๆหลุมดำ ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าหลุมดำ M87 มันกำลังมีการหมุนอยู่นั่นเอง ส่วนข้อมูลของกาแล็กซี Messier 87 NGC 4486 ที่หลุมดำมวลยิ่งยวด M87 อาศัยอยู่นั้น มันเป็นดาราจักรทรงรีขนาดมหึมา อยู่ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวเวอร์โก โดยมีดาวฤกษ์อยู่ภายในกาแล็กซีนับล้านล้านดวง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกาแล็กซีที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มท้องถิ่น Local Universe ที่ประกอบไปด้วยกาแล็กซีมากกว่า 54 แห่ง ซึ่งก็รวมถึงกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราด้วย และส่วนใหญ่พวกมันจะเป็นกาแล็กซีแคระ และเมื่อวันที่ 24 มีนาคมปี 2021 กล้องโทรทรรศน์ Event Horizon Telescope ได้เผยให้เห็นภาพถ่ายของหลุมดำมวลยิ่งยวด M87 ในแสงโพลาไรซ์ด้วยวิธีการใช้กล้องโทรทรรศน์วิทยุจำนวนหลายตัวทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายโยงใหญ่ทั่วโลก โดยใช้เทคนิค Very Long Baseline Interferometry ซึ่งทำให้ได้ความละเอียดภาพที่เทียบได้กับกล้องโทรทรรศน์วิทยุที่มีหน้าตัดของจานรับสัญญาณขนาดใหญ่เท่ากับโลกทั้งใบเลยทีเดียว ส่วนองค์ความรู้ในเรื่องกลไกการถ่ายเทพลังงานระหว่างหลุมดำมวลยิ่งยวดไปยังจานรวมมวล Accretion Disk และกระแสลำเจสพลาสมาอนุภาคพลังงานสูง ถือเป็นอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญของนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ที่ยังจะต้องรอการไขปริศนากันต่อไป ข้อมูลที่น่าสนใจของบรรดาเหล่าเมฆแก๊สเนบิวลาที่ล่องลอยอยู่ในแต่ละจุดพิกัดต่างๆของเอกภพ ก็ล้วนแล้วแต่มีลักษณะที่แปลกตา สีสันสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจ ทารันทูล่าเนบิวลา NGC 2070 หรือเนบิวลาแมงมุมยักษ์ มันเป็นวัตถุบนท้องฟ้าที่นักดาราศาสตร์ในอดีตเคยเข้าใจว่ามันเป็นดาวฤกษ์ จนกระทั่งในปี 1752 นายนิโคลัส หลุยเดอลากาย นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสได้ตรวจพบว่ามันมีลักษณะที่เป็นกลุ่มเมฆแก๊สเนบิวลาอยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ 180,000 ปีแสง ในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวปลากระทงแทง โดราโด อยู่ภายในกลุ่มเมฆเมเจลแนใหญ่ ลิกมาเจลานิกคลาว ซึ่งมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่เกือบ 2,000 ปีแสง โดยภายในบริเวณศูนย์กลางของกลุ่มเมฆเนบิวลาแมงมุมยักษ์ เป็นย่านที่มีดาวฤกษ์เกิดใหม่จำนวนมากที่สุดในกาแล็กซีท้องถิ่น Local Group ซึ่งมีอาณาเขตกว้างใหญ่ถึง 640 ปีแสง และตรงบริเวณใจกลางคลัสเตอร์ หรือกระจุกดาวมวลมาก R136 Super Cluster มีบรรดาเหล่าดาวฤกษ์ที่มีมวลสูงมาก ล่องลอยอยู่กันอย่างหนาแน่นเป็นอย่างมากภายในนั้น ซึ่งในปัจจุบัน นักดาราศาสตร์ทราบว่ามันเป็นแหล่งรวมของพวกดาวฤกษ์น้ำเงิน Blue Supergiant และเป็นที่อยู่ของดาว Wolf-Rayet Star ซึ่งมันเป็นดาวฤกษ์ประเภทที่หาพบได้ยาก เนื่องจากตัวดาวมีการสูญเสียมวลที่รวดเร็วเป็นอย่างมาก และปลดปล่อยก๊าซที่มีค่าสเปกตรัมที่ผิดปกติออกมา โดยพื้นผิวร้อนจัดของมัน มีอุณหภูมิที่ผันผวนอยู่ระหว่าง 24,700 องศา ถึง 49,700 องศาเซลเซียส ซึ่งนั่นทำให้ ทารันทูล่าเนบิวลา NGC 2070 เป็นกลุ่มเมฆเนบิวลาที่มีความสว่างไสวมากๆ ซึ่งถ้าหากว่ามันอยู่ห่างจากโลกของเราในระยะเดียวกันกับโอไรออนเนบิวลาหรือเนบิวลานายพรานที่ห่างไกลออกไปประมาณ 1,270 ปีแสง ด้วยแสงสว่างอันเจิดจ้าของมัน อาจทำให้เกิดเงาของตัวเราที่อยู่บนโลกขึ้นมาได้เลยทีเดียว นั่นก็เพราะในอาณาบริเวณที่เป็นที่อยู่ของทารันทูล่าเนบิวลานั้น เต็มไปด้วยอุบัติการณ์มหานวดารา หรือก็คือการระเบิดแบบซูเปอร์โนวาของบรรดาเหล่าดาวฤกษ์ที่สิ้นอายุขัย ซึ่งถือเป็นย่านที่มีกระบวนการเกิดแบบซูเปอร์โนวาสูงที่สุดในกลุ่มกาแล็กซีท้องถิ่น Local Group เท่าที่นักดาราศาสตร์ได้มีการตรวจพบมา และต่อไปจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของเนบิวลาบูมเมอแรง มันเป็น protoplanetary nebula หรือเนบิวลาก่อกำเนิดดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์ที่อยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆของวิวัฒนาการดวงดาว ที่กำลังก่อตัวขึ้นมาเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่ อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ 5,000 ปีแสง ในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวคนครึ่งม้า เซนทอรัส ตรงอาณาบริเวณของเนบิวลาบูมเมอแรง คาดว่าระบบดาวที่อยู่ภายในเนบิวลาอาจจะกำลังวิวัฒนาการไปเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ เนื่องจากตรงขอบด้านนอกของเนบิวลา ดูเหมือนอุณหภูมิตรงบริเวณนั้นจะค่อยๆร้อนขึ้น ซึ่งนั่นทำให้นักดาราศาสตร์คาดว่า ดาวฤกษ์ที่อยู่ตรงบริเวณใจกลางเนบิวลานั้น อาจเป็นดาวฤกษ์ red supergiant ที่กำลังอยู่ในช่วงบั้นปลายของวิวัฒนาการดาวฤกษ์ และกำลังมีการสูญเสียมวล ปลดปล่อยฝุ่นแก๊สที่สว่างไสวออกมาด้วยความเร็วสูงถึง 164 กิโลเมตรต่อวินาที แผ่ขยายตัวออกสู่ห้วงอวกาศอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้อุณหภูมิของเนบิวลาลดต่ำลงเป็นอย่างมาก ซึ่งหนาวเย็นติดลบถึง -272.15 องศาเซลเซียส โดยในปี 1995 นักดาราศาสตร์ได้ทำการใช้กล้องโทรทรรศน์ Swedish ESO Submillimeter Telescope ในประเทศชิลี ทำการตรวจวัดอุณหภูมิของเนบิวลาบูมเมอแรง ซึ่งผลที่ได้คือ มันมีอุณหภูมิอยู่เหนือ0องศาสมบูรณ์อยู่ 1 องศา โดย0องศาสมบูรณ์ Absolute Zero มีอุณหภูมิอยู่ที่ -273.15 องศาเซลเซียส ซึ่งแม้แต่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ Cosmic Microwave Background หรือ CMB ยังมีอุณหภูมิหนาวเย็นติดลบถึง -270.42 องศาเซลเซียส ก็ยังถือว่าอุ่นกว่าเนบิวลาบูมเมอแรงอยู่ถึง 2 องศา นั่นจึงทำให้เนบิวลาบูมเมอแรงถือเป็นอีกหนึ่งอาณาบริเวณในเอกภพที่หนาวเย็นที่สุด เท่าที่นักดาราศาสตร์ได้เคยมีการตรวจพบมา นอกเหนือจากอุณหภูมิที่ถูกสร้างขึ้นมาในห้องปฏิบัติการโดยนักวิทยาศาสตร์ และต่อไปจะเป็นข้อมูลของ Eagle Nebula NGC 6611 หรือ เนบิวลานกอินทรีมันเป็นวัตถุบนท้องฟ้าที่สังเกตเห็นได้ง่าย นั่นจึงทำให้มันถูกค้นพบได้ตั้งแต่ปี 1745 โดยนายชองฟิลิป นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส Eagle Nebula NGC 6611 มันเป็นกระจุกดาวเปิด Open Cluster ที่มีอายุยังน้อย ซึ่งเป็นกลุ่มของดาวฤกษ์จำนวนหลายพันดวง อยู่รวมกันเป็นกลุ่มในเมฆโมเลกุล Molecular Cloud ขนาดใหญ่ โดยมีสนามแรงโน้มถ่วง ดึงดูด ยึดโยงกันไว้อย่างหลวมๆ อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ 7,000 ปีแสง ในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวงู เซอร์เพนต์ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่กว้างใหญ่ถึง 140 ปีแสง ในปี 1995 กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล Space Telescope ได้ทำการถ่ายภาพ Pillar of Creation หรือเสาแห่งการก่อกำเนิด ซึ่งเป็นอาณาบริเวณที่มีการก่อตัวของดาวฤกษ์เกิดใหม่จำนวนมาก ที่ตรงยอดแหลม หรือสไป ที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลถ่ายภาพได้ในเดือนพฤศจิกายนปี 2003 โดยภาพที่ได้แสดงให้เห็นถึงยอดแหลมที่อยู่ภายในเนบิวลานกอินทรีซึ่งมีความสูงถึง 9.5 ปีแสง หรือมีระยะทางยาวไกลกว่า 91 ล้านล้านกิโลเมตร ซึ่งภายในนั้นเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ที่กำลังอยู่ในช่วงของการก่อตัวอยู่เป็นจำนวนมาก โดยกลุ่มฝุ่นแก๊สจะเกิดการอัดตัวจนมีความหนาแน่นสูงเนื่องจากสนามความโน้มถ่วงทำให้อุณหภูมิในบริเวณนั้นพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ภาพที่ได้ประกอบไปด้วยสีหลัก ซึ่งมีอยู่สองเฉดสี คือสีฟ้าที่อยู่ในด้านบนของรูปภาพ ซึ่งเป็นก๊าซออกซิเจนที่เกิดการเรืองแสง และเฉดสีแดง ตรงอาณาบริเวณด้านล่าง ซึ่งเป็นการเรืองแสงของก๊าซไฮโดรเจน และต่อมาในปี 2005 กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Spitzer Space Telescope ที่เป็นกล้อง IR หรือกล้องสังเกตการณ์ในย่านรังสีอินฟราเรด สามารถถ่ายภาพภายในโครงสร้างที่คล้ายกันกับเสาแห่งการก่อกำเนิด Pillar of Creation ได้ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวค้างคาว แคสซิโอเปีย เนื่องจากมันมีลักษณะการเรียงตัวของดวงดาวที่คล้ายกันกับตัวอักษร W ในภาษาอังกฤษ โดยเสา Pillar of Creation ที่ตรวจพบในครั้งนี้ มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าเสาแห่งการก่อกำเนิดที่อยู่ภายในเนบิวลานกอินทรีเป็นอย่างมาก และได้ให้ชื่อมันว่า Mountain of Creation หรือขุนเขาแห่งการก่อกำเนิด และเมื่อนักดาราศาสตร์นำภาพที่ถ่ายได้จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลมารวมเข้ากับภาพถ่ายรังสี X ที่ได้มาจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราเอ็กซเรย์ Observatory ทำให้นักดาราศาสตร์เห็นถึงแหล่งกำเนิดของรังสี X ที่ส่งออกมาจากดาวฤกษ์ที่เพิ่งก่อตัวขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันไม่มีความสอดคล้องและสัมพันธ์กันกับโครงสร้างรูปแบบของเสา Pillar of Creation ซึ่งรูปแบบการก่อตัวเป็นไปในลักษณะที่กระจัดกระจายตัวออกเป็นกลุ่มเล็กๆไปทั่วอาณาบริเวณ ซึ่งรูปแบบที่ตรวจพบในครั้งนี้ทำให้นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่า ปริมาณการก่อตัวของดาวฤกษ์เกิดใหม่ที่อยู่ภายในเนบิวลานกอินทรีอาจอยู่ในช่วงสูงสุดเมื่อประมาณ 1 ล้านปีที่แล้ว และต่อมาในช่วงปี 2007 หลักฐานสำคัญที่ได้มาจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ Spitzer Space Telescope พบว่าโครงสร้างของแท่งเสา Pillar of Creation หรือเสาแห่งการก่อกำเนิด ได้ถูกทำลายลงจากแรงระเบิดที่มาจากการระเบิดแบบซูเปอร์โนวาของดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่สิ้นอายุขัยเมื่อประมาณ 6,000 ปีที่แล้ว แต่กว่าที่รูปร่างใหม่ของ Eagle Nebula NGC 6611 หรือเนบิวลานกอินทรีจะเดินทางมาถึงยังโลกให้นักดาราศาสตร์ได้ยลโฉม อาจใช้เวลายาวนานถึงสหัสวรรษหน้า หรือในอีกหลายพันปีนับจากนี้ก็เป็นได้ และต่อไปจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของ Ghost Nebula VDB 141 หรือเนบิวลาผี มันมีลักษณะรูปทรงที่ดูคล้ายกับดวงวิญญาณของภูตผีที่กำลังสยายผ้าคลุมสีดำ และมีแสงสว่างปรากฏอยู่ตรงเฉพาะบริเวณใบหน้า ซึ่งมีขนาดที่กว้างใหญ่ถึง 2 ปีแสง มันอยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ 1,470 ปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวเซฟีอุส ราชาแห่งอาณาจักรเอธิโอเปียในเทพนิยายกรีก Ghost Nebula VDB 141 เป็นอาณาบริเวณพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเมฆฝุ่นที่สะท้อนแสงจางๆ อยู่ในระนาบของกาแล็กซีทางช้างเผือก ตรงบริเวณชายขอบของเมฆโมเลกุล Molecular Cloud ที่มีชื่อว่า เซฟีอัตแฟร์ อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ 1,630 ปีแสง ซึ่งอยู่ใกล้กับไอริสเนบิวลา NGC 7023 ที่เป็นกระจุกดาวเปิด อยู่ภายในเนบิวลาสะท้อนแสงที่มีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งจุดสะท้อนแสงภายใน Ghost Nebula VDB 141 นี้ก็คือ สัญญาณที่บ่งบอกถึงพลังงานความร้อนที่เกิดจากการยุบตัวตรงบริเวณใจกลาง ในที่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดดาวฤกษ์ดวงใหม่ขึ้นมา และต่อไปคือข้อมูลที่น่าสนใจของ Ghost Head Nebula NGC 2080 หรือ เนบิวลาหัวผี มันถูกค้นพบในปี 1834 โดยนาย วิลเลียม เฮอร์เชล อยู่ห่างจากโลกไกลออกไปประมาณ 160,000 ปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวปลากระทงแทง โดราโด ที่เป็นกลุ่มดาวในท้องฟ้าซีกใต้ ซึ่งเป็นบริเวณของแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ Stellar Nursery ซึ่งเป็นกลุ่มเมฆระหว่างดวงดาว Stellar Cloud อยู่ในอาณาบริเวณของเมฆเมเจลันใหญ่ Large Magellanic Cloud ซึ่งเป็นกาแล็กซีที่เป็นบริวารของกาแล็กซีทางช้างเผือกเรา อยู่ห่างออกไป 50 กิโลพาเซก หรือประมาณ 168,000 ปีแสง เนบิวลาหัวผี NGC 2080 มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่กว้างใหญ่ถึง 50 ปีแสง ส่วนจุดสว่างสีขาว2จุดที่อยู่ภายในเนบิวลาเรียกว่า ดวงตาผี โดยจุดสว่าง A1 บริเวณฟองที่อยู่ตรงกลาง เป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์มวลมากที่มีอายุน้อย ส่วนจุดสว่าง A2 เป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์อายุน้อยจำนวนหลายดวงภายในกระจุกดาวที่เพิ่งก่อตัวขึ้นมาใหม่ แต่แสงสว่างเจิดจ้าที่เปล่งออกมานั้น ถูกบดบังโดยเมฆฝุ่นที่เป็นต้นกำเนิดของพวกมันเอง จากการที่กลุ่มเมฆฝุ่นนั้นยังไม่มีการกระจายตัวไปไกลมากนักจึงได้รับผลกระทบจากการปลดปล่อยพลังงานโดยดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกระจุกดาวนั้น ซึ่งนั่นทำให้นักดาราศาสตร์ทราบได้ว่า ดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในจุดสว่างสีขาวทั้งสองจุด พวกมันน่าจะเพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นมาภายในช่วงเวลา 10,000 ปีที่แล้ว และต่อไปจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของ Naked Nebula สร้อยเพชรแห่งจักรวาล มันเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ หรือ Planetary Nebula ซึ่งเกิดมาจากการที่ดาวฤกษ์ในระบบดาวคู่ Binary Star คู่หนึ่ง ที่โคจรเข้าใกล้กันมากจนเกินไป โดยในขณะที่พวกมันโคจรไปรอบๆซึ่งกันและกัน ดาวฤกษ์ที่เป็นคู่ของมันซึ่งมีอายุมากแล้ว เกิดการขยายขนาดจนกลืนกินดาวฤกษ์อีกดวงที่มีขนาดเล็กกว่า โดยที่ดาวฤกษ์ดวงที่ถูกกลืนกินนั้น มันยังสามารถคงเส้นทางการโคจร เคลื่อนที่อยู่ภายในตัวดาวของดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งทำให้ความเร็วในการหมุนรอบตัวเองของดาวฤกษ์ดวงที่ใหญ่กว่า มีความเร็วเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ส่งผลทำให้มวลสารเนื้อดาวส่วนใหญ่สาดกระจายออกมาเนื่องจากเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง เปลือกก๊าซส่วนใหญ่ ขยายตัว และแผ่ออกไปไกลในห้วงอวกาศตรงพิกัดบริเวณนั้น เกิดเป็นวงแหวนและจุดสว่างของกลุ่มก๊าซหนาแน่นเป็นพิเศษ ที่ฝังตัวอยู่ในวงแหวนของ Naked Nebula จนดูเหมือนเป็นลักษณะรูปร่างที่คล้ายกันกับสร้อยเพชรที่สว่างไสวและงดงามราวกับสร้อยคอที่ประดับประดาไปด้วยอัญมณี Naked Nebula PNG 054.2-03.4 มันก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 10,000 ปีมาแล้ว อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ 15,000 ปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวลูกธนูซาจิสตา ซึ่งเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างมีแสงสลัวสลัวและมีขนาดเล็กที่สุดเป็นลำดับที่ 3 บนท้องฟ้า มันถูกตรวจพบในปี 2005 จากการสำรวจ INT Photometric H Alpha Survey หรือ IPHS โดยกล้องโทรทัศน์ไอแซค นิวตัน ซึ่งเป็นการสำรวจทางดาราศาสตร์ในระนาบทางทิศเหนือของกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา โดยการใช้ตัวกรองความถี่ในย่านกว้างจำนวน 2 ตัว และตัวกรองความถี่ H อัลฟาที่ย่านความถี่แคบ ทำการถ่ายภาพสำรวจกลุ่มเมฆเนบิวลาในกาแล็กซีทางช้างเผือกเรา ซึ่งอาจทำให้สามารถระบุประเภทของดาวฤกษ์ที่ตรวจหาพบได้ยากอีกด้วย โดยล่าสุดทางองค์การนาซาและองค์การอวกาศยุโรป European Space Agency ได้ทำการปรับปรุงเทคโนโลยีการประมวลผลขั้นสูงของกล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble Space Telescope เพื่อให้ได้มุมมองที่ดีกว่าในการบันทึกภาพของ Naked Nebula ทำให้นักดาราศาสตร์ได้ภาพที่มีรายละเอียดความคมชัดสูง และน่าตื่นตาตื่นใจในความงดงามของ Naked Nebula ที่เป็นภาพประกอบมาจากหลายๆภาพของกล้องมุมกว้าง Wide Field WFC 3 ของกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล Naked Nebula หรือ PNG 054.2-03.4 มีอาณาเขตแผ่ขยายกว้างไกลออกไปประมาณ 2 ปีแสง หรือคิดเป็นระยะทางกว่า 19 ล้านล้านกิโลเมตร